แมวมีปีกว่ายน้ำได้ เอ ไอ สร้างภาพนี้ได้ยังไง วิธีการทำงานของ Diffusion Model ก็คือ เขาเอา Object แต่ละอย่างที่เรียนรู้จาก Dataset ว่าแมวจะต้องมี สอง หู น้ำหน้าตายังไง และปีกนกอินทรีหน้าตายังไง มาอยู่ในภาพเดียวกัน หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะใส่ noise พูดง่ายๆก็คือทำให้ภาพนั้นอ่ะมันเบลอจนเป็น white noise เป็นภาพที่เราไม่เห็นอะไรเลย แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะใช้หลักการทางคณิตศาสตร์ ค่อยๆ ถอด noise ออกจากภาพเพื่อให้ภาพอ่ะกลับมาเป็นภาพจริง เราก็เลยจะได้ภาพจริงที่ไม่เคยมีอยู่บนโลกนี้มาก่อน ก็คือแมวที่มีปีกนกอินทรีและกำลังว่ายน้ำอยู่ ประกอบกับโมเดลที่ สอง ที่เราเรียกว่า diffusion model เป็นโมเดลที่ เอ ไอ เนี่ยไม่ได้จำภาพองค์ประกอบทั้งหมด แต่เข้าใจ object แต่ละส่วน แล้วเอามาสร้างภาพรวมเข้าด้วยกัน และนั่นก็คือเบื้องหลังของการสร้างภาพโดยความสามารถของ generative เอ ไอ อีก use case หนึ่งที่เราใช้บ่อยก็คือ เราถ่ายรูปหน้าเราอัพขึ้นไปแล้วบอกให้เขาเปลี่ยนเป็นรูปการ์ตูน หรือรูปหน้าเราที่เปลี่ยนอิริยาบถในท่าต่างๆ นี่แหละค่ะคือความสามารถที่ เอ ไอ ทำแต่นี่ไม่ใช่รูปเรานะ จะกลายเป็นรูปที่เหมือนต้นฉบับ และเอาไปใช้จริงได้ หรืออีก use case หนึ่งที่เราเห็นบ่อยๆ ก็คือการอัพรูปตัวเองเข้าไป แล้วสั่ง ChatGPT ว่าช่วยเปลี่ยนรูปกั๊กเป็นรูปกั๊กที่ถือขวดน้ำอยู่ให้หน่อย อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ใช้หลักการเดียวกันก็คือความสามารถของ generative เอ ไอ กับ diffusion model ใครดูคลิปนี้จบ คอมเมนต์บอกกั๊กหน่อยนะคะ